เป็นเจ้าของโครงการเหนื่อยไหมหนิงเชื่อเลยนะคะว่าเจ้าของโครงการทุกโครงการ ทุกคนเหนื่อย แต่ก็เชื่อเช่นกันว่า ทุกคนเหนื่อยแต่ทุกคนรักในสิ่งที่ตนทำส่วนตัวหนิงเองนั้นหนิงทำตั้งแต่งานชิ้นเล็กไปจนถึงงานชิ้นใหญ่ ตั้งแต่งานขายการตลาด ไปจนถึงการบริหารโครงการบริหารงานก่อสร้าง ยิงแอดโฆษณาเองทำการทำการตลาดโฆษณาเอง ออฟไลน์ออนไลน์ทุกอย่างทำเองหมด ต้อนรับลูกค้าเองด้วยนะคะช่วงนี้ที่จริงแล้วอะถามว่าทำไมหนิงต้องมาต้อนรับลูกค้าเอง ต้องบอกตรงๆว่าเป็นคนรักเรื่องการบริการมาก แล้วมีความสุขที่จะทำมันเท่าเวลาที่หนิงทำหรือ ส่งให้ได้ เพราะที่บ้านนั้นก็มี หนูน้อยสองคนนะคะรอคุณแม่เวลาหลังเลิกงานนะคะกลับไปเล่นที่บ้านด้วย หรือไม่งั้นก็หนิงจะพาเด็กๆเข้ามาที่โครงการแล้วก็มาทำงานด้วยเลยนะคะเพราะว่าเรา ตัวหนิงเองเนี่ยเป็นคนที่รักลูกมาก แต่ก็รักงานที่เราทำมากเหมือนกันนะ แต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ก็มีความสุข ไปในสิ่งที่ทำเหมือนกัน มันไม่ได้เหนื่อยแบบว่าเราทุกข์ มันไม่ได้เหนื่อยในลักษณะที่แบบว่าเรารู้สึกแบบอึดอัดหรือว่า บังคับตัวเองให้ตัวเองทำไม่สบายใจที่จะทำแต่สิ่งที่ทำอยู่ตรงนี้ก็คือมันมีความสุข เหนื่อยแต่มีความสุข แล้วแต่ละบทบาทในการ ลงมือทำนั่นก็คือจะไม่เหมือนกันก็จะรู้สึกเหมือนกับแบบว่าบางครั้งนะคะคุณเห็นนาฬิกา ที่เราดูเวลาในแต่ละวันไหมมันจะมีเข็ม วินาทีเข็มนาทีแล้วก็เข็มชั่วโมง แต่ละบทบาท ในการ ในการเป็นของเรา ก็จะไม่เหมือนกันแต่ละขณะ บางครั้งก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นพนักงานดีๆนี่เอง บางครั้งก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้จัดการ บางครั้งก็เป็นเจ้าของโครงการ แต่ละ ช่วงจังหวะในการเป็นสวมหมวกของเรา จังหวะการเดินการวิ่งจะไม่เหมือนกันมีทั้งช้าแล้วก็เร็ว เราต้องคอยเปิดตามองอยู่ตลอดดูอยู่ตลอดเวลาว่า เราควรจะช้าช่วงไหนแล้วควรจะเร็วช่วงไหนด้วย ทำให้ธุรกิจของเรานั้นน่ะมีความสมดุลแต่ภาพรวมทั้งหมดเลยว่า สิ่งที่หนิงรู้สึกดีมากที่สุดก็คือ ครอบครัวเรามีความสุข เวลาออกมาทำงาน หนิงก็มีความสุขในการบริการลูกค้า สร้างผลิตภัณฑ์ที่ดี ที่หนิงสามารถทำได้เท่าที่หนิง คิดหรือทำได้ส่งมอบให้กับโลก สร้างมันเป็นตำนาน ให้คุณอยู่กันถึงรุ่นลูกรุ่นหลานกัน นี่คือความเหนื่อยของหนิงที่มันคุ้มค่าค่ะ